สวัสดีเช้าวันเสาร์เช้าวันเสาร์จะเหงาได้ไงหันนะสวัสดีครับพี่ๆสองสามสี่บารมีบอนมาชมบอนสีมาเบิ่งบอนสวยกันครับผมจะส่งดวนจีไปที่จ่าเด้อค่าจะส่งมาเมาห้าสิบบาทสามต้นครบสามต้นจะส่งให้ฟรีจะมีเก็บเงินปลายทางโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า สองสามสี่บารมีบอนเดี๋ยวมีเด้อสาว สุดสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายครับผมเริ่มกันที่นะพี่ครับใบกลมด่างเหลืองทองสวยอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ต้นนี้กระถางหกกำลังฟูกระถางครับพี่ไซส์สวยนี่เลยหน้าแจ่มๆอุทยานหลวงราชพฤกษ์ห้าร้อยห้าสิบครับผมต้นนี้ครับพี่ขอห้าร้อยห้าสิบจัดแปดสวยๆครับผมอุทยานหลวง ราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยจ้ะนี่เลยนี่เลยใบดกๆครับพี่หน้าสวยๆเนาะอุทยานหลวงแล้วก็ เทพสุธาเทพสุธาครับผมหลอดใหม่มาแล้วด้วยตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับผมเทพพระสุธาเทพพระสุธา สามร้อยห้าสิบบาท รัตนรุ่งเรืองต้นนี้นี่เลยหน้าด่างสวยๆเลยครับพี่ไม้ผ่านหน้าร้อนมาแล้วต้นนี้เริ่มมีหัวแหละเพราะว่าผ่านสงกรานต์ช่วงหน้าร้อนมาแล้วโอ้โหหลอดใหม่ หลอดใหม่สุดจัดหลอดใหม่สุดจัดด่างสวยเลย รัตนรุ่งเรืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าตอนนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หน้าสวยๆเนาะแบบนี้จัดไปจัดไปจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ อ่า ต้นนี้ อ้าวสตันเฉยเลยครับพี่สีกาญจนาภิเษก <laughs> สตันเดี๋ยวเนาะกำลังบอกเอ้ยชื่ออะไรเนาะชื่ออยู่ติดปลายลิ้นกำลังสตันชื่ออยู่ครับพี่งงงอยู่นึกอยู่ สีกาญจนาภิเษกเจนสองครับพี่หน้าด่าง ชมพูนี่เลยขอบทองสวยๆอันนี้ไม้ผ่านหน้าร้อนมาเช่นกันครับพี่ไม้มีหัวแล้วเนาะสวยๆต้นนี้ สองร้อยบาทจ้ะสีกาญจนาภิเษกนี่เลยใบกลมบล็อกหน้าสวยให้พี่ดูชมพู ขอบทองครับผมชมพูขอบทองเด้องามๆแจ่มแจ่มครับผม ลูกไม้ผ่าจ้าเป็นลูกไม้ใบหอกด่างออกม่วงนะพี่เนาะนี่เลยจ้าชมพูอมม่วงนี่เลยนี่เลยต้นนี้สวยๆสองร้อยบาทครับผมสองร้อยบาทลูกไม้ผ่าใบหอกด่าง ชมพูออกอมม่วงครับผม แล้วก็มีอะไรอีกตอนนี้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 หนุมานจ้าหนุมานตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ใส่ไปดูมีแต่ หนุมานตัวเก้าครับพี่ต้นนี้นี่เลยใบใหม่ สุดจัด ประหลัดบอกครับพี่หนุมานตัวเก้าสวยๆครับพี่สี่ร้อยบาทครับผมกระถาง หกนิ้วตัวนี้ขอสี่ร้อยครับพี่หน้าเปิดสวยมากนี่เลยครับพี่ด่างแจ่มๆหนุมาน ตัวเก้าจ้าสวยๆเลยใบแข็งก้านแข็งโป๊กครับพี่ไม้ตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ได้บอกว่า สบายมากสบายมากในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ดีไม่ต้องค้ำไม้ไม่ต้องค้ำใบจ้ะอ่ะเนื้อดวงเนื้อดวงเนื้อดวงถ้าพี่แดงๆต้นใหญ่กระถางหกด้านข้างจ้านี่เลย เนื้อดวงห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมป้ายแดงๆแบบนี้นี่เลย จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนครับพี่แดงสวยๆเลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้จ้าเนื้อดวงเขียวตัดแดงแดงปัดแดงแป๊ดครับผม มา ไปกันต่อครับผม มี ด้านในด้านในสักต้นแล้วกันครับพี่ไม้อันนี้ไม้หัวพร้อมหน่อเลยอุสามณีนะครับผม อุสามณีไม้หัวพร้อมหน่อครับพี่เริ่มกัดสีสวยแล้วเบียบนี้แบบนี้จะอุสามณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมแบ่งแบ่งกระถางนี้ครับพี่นี่เลยหน่อหน่อนะหน่อนั้นน่ะเห็นไหมพี่เดี๋ยวผมดูนะครับผมเอื้อมมาเนี่ยอยู่มุมตู้ครับผม นี่จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม แม่พันธุ์อุสามณีพร้อมหัวพร้อมหน่อจ้ากระถางนี้ร้อยห้าสิบคุ้มคุ้มจุกจุกครับผมจัดไป มีกระถางเด้อพี่เผื่อใครอยากได้แพ็คคู่ มีหน่อ มีหัวแล้วเช่นกัน อันนี้เป็นอุสามณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองแล้วกันครับพี่ต้นที่สองเนาะนี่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 เห็นไหมหน้าแม่กัดสีมาแล้ว แล้วก็มีหน่อ มีหน่อมีหน่ออุสามณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะ มาพานทะเลพานทะเลกัดสีสวยแล้วจ้าต้นนี้ไม้กัดสีชมพูชมพูครับพี่นี่เลยจะให้มันเป็นสีชมพูร้อยอ่าสองร้อยสองร้อย ต้นนี้ขอสองร้อยครับพี่ พานทะเลกัดกัดสงสายพระเนตรเลยนะพี่เพราะว่าสายพระเนตรจะเริ่มกัดแดงแบบนี้เนาะนี่เลย แต่ความสวยนี่คือสวยคนละแบบจ้ะอ่าอันนี้พานทะเล สองร้อยบาทกระถางหกนิ้วเด้อกัดสีมา สวยแล้วแบบนี้แบบนี้ ต้นนี้ไม้กัดสีสวยเช่นกันจ้ามาครับพี่เพชรมณีเพชรมณีนี่เลยกัดเม็ดชมพูมาแล้วสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวถ้าแบบว่า โตเต็มที่กว่านี้เขาจะเริ่มกัดชมพูออกมาเรื่อยๆนะจนกัดทั้งใบสวยมากครับพี่เพชรมณีต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วเพชรมณีเพชรมณีหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทสวยๆครับผมกระถางหกนิ้วเด้อต้นใหญ่ๆนี่จ้ะกัดหน้า มาแล้วสวยๆกัดเม็ดสีมาแล้วสวยๆจ้ะ กิจอสูรต้นนี้แผงด่างครับผมกิจอสูรแผงด่างครับพี่นี่เลยจะด่างแดงสวยๆครับผม นี่เลยให้ดูใบล่างให้ดูใบเบี้ยครับพี่นี่จ้ะ ความด่างของน้องแน่กิจอสูรจริงๆเขาเป็นไม้กระสีนะพี่ดำแดงนะอันนี้อันนี้แผงด่างด่างแดงครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะกิจอสูรผ่าแผงต้นนี้ครับพี่นี่เลยแผงด่างแดง สวยๆครับผมนี่เลย ตอนนี้เจอต้นเดียวนะพี่ยังไม่เจอต้นอื่นนะเจอแค่ต้นนี้ที่ผ่านมานะผมยังต้นอื่นยังเป็นหน้าหน้าปกติอยู่เนาะนี่เลยต้นนี้แผงด่างแผงด่าง แล้วก็มีบังเกิดเกล้าจ้าสวยๆเลยกระถางหกนิ้วล้นๆต้นนี้ ไปสวยไปลึกไปแจ่มลูกสยามนรมิตบังเกิดเกล้าสามร้อยห้าสิบบาทครับผมต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่นี่เลยจ้ะเดี๋ยวขึ้นให้เหลืออีกต้นหนึ่งนี่เลยสวยๆเนาะใบล่างใบเบี้ยยังอยู่ นี่เลยด่างแจ่มๆบังเกิดเกล้าอ่ะต้นที่ ต้นที่สองต้นที่สองต้นที่สองต้นนี้เลยกว่าต้นนี้นี่นี่ต้นนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่น่าสวยหลอดใหม่นี่คือเบอร์เรอร์เบอร์เรอร์เลยครับพี่บังเกิดเก้าสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมต้นที่สองดูหลอดใหม่ ดูหลอดใหม่นี่เบอร์เลอร์ครับพี่ ด่างออกมาด้วยสวยๆบังเกิดเก้าสามร้อยห้าสิบบาท ต้นที่ สองจ้ะต้นที่สองต้นที่สอง แล้วก็มี อ่าไผ่ขวัญสิริจ้าไผ่ขวัญสิริหน้าสวยๆเลยต้นนี้นี่เลยจ้าใบใหม่ล่าสุดล่าสุดครับพี่ล่าสุดล่าสุด ไผ่ขวัญสิริ เขียวตัดแดงเจียมๆครับพี่ด่างสวยๆหลอดใหม่มาแล้วเด้อสองร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้ไผ่ขวัญสิริขอสองร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้ว สวยๆครับผม มาดูตู้นี้กันต่อครับพี่ตู้นี้มีอะไรกันบ้างเอ่ยเปิดมาก็ก็ได้หลายต้นอยู่นะได้หลายต้นอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยๆพาชมไปทีละต้นนะครับผมกระถางนี้ฟอร์มกออันนี้ไม่ได้ปลูกลงนะพี่เป็นลูกไม้เมล็ดเป็นเมล็ดที่ อ่าปลูกมาแล้วบางทีมันติดมาด้วยกันนะมันมีทั้งหมดอ่า นะพี่เนี่ยผมไปดูฟอร์มเต็มก่อน ลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับผมนี่เลยออกจากฝัก นี่ครับผมแล้วก็มาเพาะมีหนึ่งเนี่ยมีตรงนี้ต้นหนึ่งครับพี่ตรงนี้ต้นหนึ่งเนาะแล้วก็ตรงนี้ต้นหนึ่งตรงนี้ต้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีต้นใหญ่ตรงนี้อีกสองต้นมันมีสี่ต้นน่ะ สี่ต้นในกระถาง สี่ต้นในกระถางเป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดคือเป็นเมล็ดเลยที่บี้ออก ออกจากฝักรอฝักแตกนะครับพี่ต้นนี้เผื่อใครเอาไปเลี้ยงต่อครับพี่เอาไปเอาไปเลี้ยงต่อดูแบบว่าฟอร์มพุ่มเล่นๆสวยๆนะพี่เนาะตอนนี้น้องขอสองร้อยบาทแล้วกันมีสี่ต้นในกระถางเลยนี่ครับพี่เห็นไหม ต้นใหญ่คือสองต้นคนละหน้ากันแล้วก็มีต้นเล็กๆอยู่ตรงนี้พี่นี่เลยไม่มั่นใจว่าเป็นหน่อของต้นใหญ่หรือเปล่านะพี่เนาะ นี่จ้ะ ได้สี่ต้นเลยต้นนี้กระถางนี้ สองร้อยบาทจ้ะลูกไม้ เพาะเมล็ดนะครับผมเพาะเมล็ดดกๆแน่นๆเลยดกๆแน่นๆอ่ะชินบัญชรชินบัญชรจ้าชินบัญชรต้นนี้เลยกัดสีสวยแล้วอันนี้วางอยู่ด้วยกันเลยแพ็คคู่ได้นะพี่ต้นละสองร้อยครับผมชินบัญชรนี่เลยกัดหน้าชมพูแล้วสวยๆจ้ะชินบัญชรต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่ต้นนี้ต้นที่หนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ครับผมต้นที่สองชินบัญชร กัดสีมาสวยแล้วกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ครับพี่ไม่ต้องห่วงล้นล้นแน่นอนต้นเบอร์เรอร์เบอร์เลอร์เลยเบอร์เรอร์เบอร์เต๋อ องค์หญิงทอฝันจ้าองค์หญิงทอฝันมีอันนี้กระถางนี้มีสองต้นนะครับนี่เลยจ้ะสองต้นสองต้นในกระถางนะครับองค์หญิงทอฝันหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทสองต้นในกระถางเบลเริ่มเบลเริ่ม แน่นๆครับพี่ลงฟอร์มกอแพ็คคู่ไว้ให้เรียบร้อยเดียว ไปร้อยเดียวพอต้นนี้แล้วก็มีเฮ้ยต้นนี้ด่างสวยเลย ด่างสวยด่างสวยนี่จ้ะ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  เหลือต้นเดียวของสวนแล้วมั้งเนี่ยกำปั่นทองครับพี่พี่น้องน้องชื่อว่ากำปั่นทองนะครับกำปั่นทอง จัดไปต้นนี้ สวยๆสามร้อยบาทจ้ากำปั่นทองกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ก็เกือบหกแล้วแหละนี่เลยจ้ะแต่ด่างสวยจัดเลยนี่ใบล่าสุดใบล่าสุดครับพี่ กำปั่นทอง ที่ตกใจไม่ใช่อะไรพี่เพิ่งมาเห็นน่าจะต้นเพราะว่าไม่ไปเปิดต้นไหนก็ไม่เห็นเลย มาเจออยู่ตู้ริมกล่องไฟนี่นะพี่ ต้นเดียวของสวนแล้วแหละต้นนี้กำปั่นทองจ้าสุดท้าย ท้ายสุดสวยๆครับพี่ นี่เลยหน้าสวยจัดหน้าสวยจัด มาถัดมาอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอันนี้อ่ากิจอสูรที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะพี่เนาะก่อนหน้านี้มันจะเป็นที่บอกว่าผ่าแผงอันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะครับนี่เลยหน้าดั้งเดิมเขาจะไม่ด่างนะพี่เขาจะเป็นแบบว่า กัดสีดำแดงแบบนี้จากกิจอสูรอันนี้คือหน้าดั้งเดิม original แต่ต้นเมื่อกี้ที่ขึ้นไปคือต้นผ่าแผงนะครับผมอ่าต้นนี้กิจอสูรหน้าดั้งเดิม original ครับพี่นี่เลยจ้ะดำแดงดำแดงสองร้อยห้าสิบบาทครับผม สองร้อยห้าสิบบาทกิจอสูร หน้าดั้งเดิม original ครับผมกิจอสูร ดำแดงสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใคร และมีลูกไม้ผ่าเหลืองทองครับพี่เม็ดสีเริ่มมาแล้วเป็นไม้ผ่าของทางสวนเป็นลูกไม้ผ่าทางสวนนะพี่นี่เลยจ้ะเม็ดชมพูนี่เลยจ้ะถ้าใครเคยเห็นผมเคยขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะยังสวยเลยต้นนี้ฟอร์มใหญ่เม็ดชมพูมาแล้วครับพี่ พื้นใบไม่ต้องพูดถึงครับพี่เหลืองทองสวยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีเม็ดเม็ดเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะกระจายคือทั้งใบสวยมากต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะลูกไม้เหลืองทองครับพี่ เดี๋ยวจะกัดเม็ดชมพูเป็นเม็ดชมพูใหญ่กระจายทั้งใบตอนโตนะพี่ สวยจัดตัวนี้คือหน้าเม็ดมาแล้วตอนนี้ครับพี่ นี่เลยแววสวยอนาคตไกลมาแล้วต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบจ้ากระถางหกนิ้วเด้อนี่เลยจ้ะพี่ต้นใหญ่ๆ หน้าสวยๆมาเร็วมาเร็ว อันนี้ปิ่นมณีเดี๋ยวน่าจะต้องผ่าแล้วพี่นออยู่ไกลเลยนู่นนอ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  ปิ่นมณี ใบหอกด่างมีหนอจ้ะมีหนอไปเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันอ่ะตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อน เจ้าปอแก้วครับพี่ใบกลมนี่หน้าด่างชมพูใบกลมปลาคาจะเป็นเจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมตอนนี้ขอร้อยห้าสิบครับพี่กระถางหกนิ้ว เจ้าปอแก้วจ้า โชคร่ำซำครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตกระถางหกนี่เลยครับผมเอียงข้างให้ดูนี่ใหญ่ไม่ใหญ่ครับพี่หน้าด่างชมพูสวยๆครับพี่ต้นนี้ไซส์ใหญ่ตั้งแม่แล้วล่ะตั้งแม่ตั้งแม่เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วขอสองร้อยบาทโชคร่ำซำหน้าด่างชมพูสวยๆต้นใหญ่ใบล่าสุดใบนี้จ้านี่เลยครับผม ใหญ่ ล้นหก หน้าสวยๆโชคร่ำซำปีศาจแดงครับผมปีศาจแดงนี่จ้าด่างสวยๆครับพี่กระถาง หกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ปีศาจแดงนี่เลยใบเบี้ยใบร่างยังอยู่ตัวนี้ นี่เลยขอสามร้อยห้าสิบปีศาจแดงตัวนี้สวยๆครับผมกระถางหกนิ้วด้านในเจ้าขานครับผมขออนุญาตเอื้อมสุดจริงๆครับพี่ต้นนี้สวยสุดสวย นี่เลยเขียวชมพูเหลืองทองครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาท เจ้าขานเหลือน้อยแล้วนะพี่ๆเหลือน้อยแล้วครับผมน่าจะแค่สองสามต้นในสวนนะครับหมดแล้วบอกไปแล้วก็ รุ่นใหม่ผมบอกเลยว่าอีกนานครับพี่อีกนานไม้นะต้นแม่ให้มันยังไม่ให้หัวแน่นอนครับพี่ให้หัวเป็นไหลด้วยนะตอนนั้นผ่านี่จะห้าร้อยห้าสิบบาทเจ้าขานครับพี่เก็บได้เก็บ ประมาณอีกสามต้นในส่วนจะเบิดแล้วจะเบิดแล้วหน้าไม้สวยๆนะเก็บเลยจ้าเจ้าขานเนาะ มาด้านนี้ ริ้นริ้นริ้นลิ้นมังกรไฟเดี๋ยวต้นในดีกว่าต้นในดีกว่าเนาะนี่จ้ะ ผมมุดให้เลย ต้นต้นนี้อยู่ขอบพอดีนี่ลิ้นมังกรไฟครับพี่สวยๆนี่เลยจ้ะใบหอก เขียวแดงเขียวด่างแดงสวยๆครับอ่าห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ขอห้าร้อยห้าสิบลิ้นมังกรไฟครับพี่เขียวด่างแดงสวยๆใบใหม่ล่าสุดครับผม นี่เลยจ้ะ ยิ่งโตยิ่งเข้มแดงสวยแสบตาแน่นอนครับพี่รับประกัน confirm confirm อ่ะซับรุ่งโรจน์ครับพี่ซับรุ่งโรจน์จ้านี่เลยต้นนี้หน้าสวยหวานจัด งามๆกระถางหกนิ้วครับพี่รุ่นเดียวกันที่เลี้ยงที่ผมเอาออกไปนอกตู้คือมีหน่อแล้วนะมีหน่อนะรุ่นนี้ผมว่าต้นนี้อีกไม่นานครับพี่เดี๋ยวหน่อก็มาแล้ว นี่เลยจ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมซับรุ่งโรจน์รูปงามนามไพเราะนามไพเราะอ่านี่เลย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ และมาเรามาไม้เหลืองทองของเรากันหน่อยครับพี่ ซับประสานครับผมซับประสานต้นนี้เลยใบใหม่โอ้โห พุ่งออกมาแล้วนี่ผมไม่ดูใบล่างใบเบี้ยยังอยู่เลยครับพี่ ด่างตั้งแต่เกิดโผล่หน้าออกมาโอเวโอเวก็ด่างสวยแล้วแบบนี้ครับพี่ซับประสานจ้าห้าร้อยห้าสิบครับผมกระถาง หกนิ้วครับพี่ขอห้าร้อยห้าสิบต้นนี้สวยสุดจัดจริงนี่เลยด่างทุกใบ ไม่มีหลุดให้เห็นแม้แต่ใบเดียวครับพี่ ซับประสานจ้า อสงไขยครับพี่อสงไขยวางอยู่ด้วยกันสวยสวยนะพี่เนาะนี่เลยจะอสงไขยนี่เลยบางต้นนี่คือ หน้าชมพูมาแล้วนะครับพี่นี่เลยเปิดหน้าชมพูมาแล้วผมขออนุญาตอันนี้อันนี้รวมก่อนนะอันนี้อันนี้ให้ดูมุมรวมก่อนผมขออนุญาตเดี๋ยว ผมแบ่งต้นบนแล้วกันผมเห็นผมเห็นแวร์แล้วต้นนู้น สวยสุดสุดสวยเลยนี่จ้ะต้นนี้อสงไขยเป็นฟอร์มกอด้วยนะครับพี่พี่ฟอร์มกอเดอร์ต้นใหญ่เพราะว่าลงกอแพ็คคู่ไว้ครับพี่นี่เลยจ้ะสองต้นในกระถางนะครับสองต้นในกระถางนี่เลยต้นนี้ก็หลอดใหม่มาแล้วสายใหญ่ ต้นโตอสงไขยต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่พี่สวยมากจริงๆนี่เลย อึ๊บยกถึงไหมถึงอยู่ถึงอยู่นี่ให้ดูความใหญ่ครับพี่ ไม้ใหญ่หน้าสวยครับพี่สองร้อยบาทอสงไขยนี่เลย สวยจริงครับพี่ฟอร์มกอพุ่ม แน่นๆครับพี่นี่เลยแจมโบ๊ะแจมโบ๊ะ รักเอ้ยรักเอ้ยรักเลยก็แล้วกันครับพี่พี่ต้นนี้กระถางหกนิ้วด่างสวยมากรักเอ้ยให้ดูกันใกล้ๆอีกทีครับพี่โฟกัสโฟกัสนี่จ้ะต้นนี้ขอร้อยห้าสิบครับพี่กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันหันแนะร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่รักเอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองครับผมต้นที่สองขึ้นให้เลือกขึ้นให้เลือกร้อยห้าสิบต้นที่สอง และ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 รักเอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สามครับพี่อันนี้คือจัดต้นใหญ่ให้เลยนะพี่นี่เลยต้นใหญ่ไซส์โตเลยเล็กๆแบบนี้ไม่ได้ขึ้นให้ครับพี่ เอาต้นใหญ่อารักเอ้ยต้นที่สามครับพี่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทเอ่อถ้าแบบว่าถ้าแนะนำอยากได้สวยฟอร์มกอพี่ผมแนะนำเอาเป็นสองต้นหรือสามต้น คือถ้าสั่งไปอย่างเงี้ยพี่เอาไปปลูกรวมกระถางเดียวเลยกระถางสิบสิบห้าอย่างเงี้ยพี่สิบสองสิบห้าใหญ่ๆคือปั๊มรวมฟอร์มกอไปเลยนะผมบอกเลย สวยมากไม้ต้นนี้ครับพี่รักเอ้ย เจ้าสาวสวยครับพี่เจ้าสาวสวยป้ายชมพูเด้อตอนนี้เจ้าบ่าวบ่มีตอนนี้มีแต่เจ้าสาวไปหาเจ้าบ่าวเอาแล้วกันครับผมต้นนี้เจ้าสาวเจ้าสาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้วป้ายชมพูมาแล้วสวยๆครับผม เจ้าสาวจ้าโอ้แดดมาแล้วเมื่อกี้ครึ้มอยู่พักใหญ่นะมีแดดมาแล้วแดดมาแล้วอ๋ออ่ะ ดาราดาราดาราครับพี่นี่เลยป้ายสวยป้ายลึกดารานพรัตน์ครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันจ้ะขอร้อยห้าสิบตัวนี้ป้ายลึกป้ายสวยดารานพรัตน์ครับผมชัดธินกรใบกลมครับผมใบกลมด่างประครับต้นนี้ครับพี่ใบกลมฟอร์มพุ่ม ใบดกใบแข็งใบหนาชัดธินกรหนึ่งร้อยห้าสิบจ้าแล้วก็ปราสาททองผ่าแผงนะครับผมพื้นใบเขียวป้ายแดงครับผมสวยๆต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทปราสาททอง แผงนะครับผมปราสาททองแผงเนาะ แล้วก็มี อ่า ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละประมาณนี้ก่อนนะพี่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สนใจตัวไหนศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด กิ้งกลางกันได้นะจ๊ะพี่สอง สี่บารมีบอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า